วิธีการลบเพื่อนแบบถาวรจะมีวิธีการทำยังไงมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วิธีการลบเพื่อนออกจากไลน์ทำยังไงมาดูกันครับ ในการลบเพื่อนออกจากไลน์นั้นมี2วิธีครับ2วิธีเป็นยังไง มาดูกันครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ไลน์ก่อนนะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ หน้าหลักครับตามลูกศรชี้อยู่นี้เลยแตะไปที่หน้าหลักครับ จากนั้นก็เลือกไปที่เพื่อนครับ เพื่อนจะเลือกคนไหนทำการลบครับ สมมติว่าเราต้องการลบคนนี้ครับ แล้วก็ใช้นิ้วมือแตะแช่ไว้ จะขึ้นประมาณนี้ครับขึ้นคำว่าแชท โทรรายการโปรด บล็อก ซ่อนจากรายชื่อเพื่อนแล้วก็ลบนะครับ ในกรณีแรกวิธีแรกก็คือ วิธีการ ที่โทรศัพท์ของเรายังไม่ทำการอัปเดต ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับก็ต้องทำการ ซ่อน จากรายชื่อเพื่อนครับซ่อนจากรายชื่อเพื่อนแตะเข้าไป แล้วแต่คุณต้องการซ่อนหรือไม่ก็แต่ว่าซ่อนครับ เพราะว่า มีวิธีนี้ครับ วิธีที่เราลบมี2วิธีก็วิธีแรกคือในกรณีที่โทรศัพท์ยังไม่ทำการอัปเดตหรือว่าเป็น ไลน์เวอร์ชันเก่าครับ แล้วจากนั้นเราลบแล้ว หลังจากที่เราซ่อนเพื่อนแล้วเราก็ไปที่รูปฟันเฟืองครับ แตะรูปฟันเฟืองเข้าไปแล้วเลื่อนขึ้นมาข้างบน มาอยู่ตรงที่คำว่า เพื่อนครับแตะเพื่อนเข้าไป จากนั้นสังเกตเห็นครับสังเกตเห็นที่มีว่าผู้ใช้ที่ซ่อนมี1คนครับแตะเข้าไป เห็นไหมครับเมื่อกี้เรา ทำการซ่อนแล้วครับต้องการซ่อน แล้วก็แตะคำว่าแก้ไขครับเพื่อทำการลบทิ้งครับ ก็ประมาณนี้ครับ เลิกซ่อนแล้วก็ลบเราต้องการลบก็แตะคำว่าลบครับ แตะลบเลยนะครับ ลบเรียบร้อยแล้ว เป็นวิธีการแรกในกรณีที่ใช้ โทรศัพท์ ไลน์ครับใช้ไลน์แบบเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่าที่ยังไม่ทำการอัปเดตครับ มากรณีที่2ครับ เราต้องการลบทิ้งครับ สมมติว่าต้องการลบทิ้งคนนี้ครับ ก็แตะคำว่าจะแตะแช่ไว้ครับ แล้วแตะคำว่าลบเลยครับว่าลบ เป็นวิธีการที่2ก็คือในโทรศัพท์ไลน์ครับทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็สามารถทำการลบได้เลยทันทีครับแตะคำว่าลบก็เลย เมื่อแตะลบแล้วครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆของเราก็ยังมี เบอร์โทรศัพท์ของเราก็สามารถ add เข้ามาใหม่ได้ครับ add เพื่อนเข้ามาใหม่ได้ ก็ แนะนำให้ไปแตะไปที่รูปฟันเฟืองครั้งหนึ่ง เพื่อทำการบล็อกครับบล็อก โดยการแตะมาที่ความเป็นส่วนตัว แตะที่ความเป็นส่วนตัว จากนั้น มาที่คำว่าอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID อนุญาตเพิ่มเพื่อนด้วย ID แตะออกครับ แตะสีเขียวออก เรียบร้อยครับ จากนั้นแตะย้อนกลับ มาที่คำว่า เพื่อนครับ แตะคำว่าเพื่อนไปเลย จากนั้นก็บอกว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ แตะปิดครับ แตะปิดแล้ว แล้วก็จะมีคำว่าอนุญาตให้ผู้ใช้อื่น เพิ่มเป็นเพื่อน อนุญาตให้ผู้ใช้อื่น เพิ่มเป็นเพื่อน แตะปิดครับ แค่นี้ครับ เป็นการ ทำการปิดบล็อกเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและ สวัสดีครับ